สวัสดีนักศึกษาทุกคนและเพื่อนๆมิตรสหายทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในกรณี เกร็ดความรู้ครูพระศุกร์ อี พี สาม นะครับ คือเรื่องของเรื่องมีนักศึกษาสอบถามครูเข้ามาว่า ดาวศุกร์สถิตภพอริเนี่ย ให้คุณอย่างไรทำไมถึงมีเสน่ห์ทำไมถึงดี นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะ ดาวศุกร์สถิตภพอริ ให้ผลดีอย่างไรนะครับ คือภพอริเนี่ย เป็นภพที่หกนะครับ ถ้าเรานับจากลัคนาเนี่ย ความหมายของอรินะครับ ก็คืออุปสรรค ขัดขวาง สิ่งกีดกั้น ความทุกข์ ความทรมาน ความเจ็บปวด ถูกช่วงชิง ความยากลำบาก นี่คือความหมายนะครับนะความหมายของอริ สำหรับวันนี้นะครับ ครูขอกล่าวเพียงในกรณีของดาวพระศุกร์เพียงองค์เดียวนะครับ ไม่ได้นับดาวร่วม ดาวเล็ง ดาวส่งกระแสถึงกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นดาวศุกร์สถิตภพอริเนี่ยส่งผลอย่างไร เรามาพูดกันถึงต้นตอก่อนนะครับ ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยที่เข้ามากระทบนะครับ ตัวเจ้าชะตา จะสามารถพัฒนาและดึงศักยภาพคุณภาพกำลังของพระศุกร์เนี่ยให้มีฤทธานุภาพสูงสุดได้หรือไม่เนี่ยก็มีองค์ประกอบที่ต้องพิจารณา หลายอย่างนะครับ ก็คือ ความสัมพันธ์จากดวงดาวอื่น ซึ่งวันนี้ครูไม่ได้หยิบยกมาพูดด้วยนะครับตนุเศษก็คือนิสัยหรืออารมณ์จิตใจเบื้องลึก ของเจ้าชะตาเนี่ยว่าเข้มแข็งกล้าคิดไหมกล้าพัฒนาหรืออ่อนแอหนีปัญหาหรือไม่นะครับ ค่าแทน หรือสัญลักษณ์แทนพลังงานจักรวาลเนี่ยและครูขอหยิบยกหยินหยาง ขึ้นมาจะได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ คือหยินเนี่ยเปรียบเปรียบเป็นพลังแห่งสตรีเพศนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำนะครับ ส่งผลในเรื่องของความเยือกเย็นนะครับ สงบนุ่มลึก หยางเปรียบเป็น ดังพลังงานแห่งบุรุษนะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวๆนะครับ ให้ความกระตือรือร้น ร้อนแรง สว่างไสว หยินหยางนั้นเป็นเป็นสัญลักษณ์นะครับ แทนความสมดุลของจักรวาล หรือกฎของคู่ เช่น มีร้อนก็มีเย็นอ่ะมีดำก็มีขาว มีขึ้นก็มีลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยมีฝั่งตรงข้ามกันเสมอ ภพอริเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ ย่อมมีส่วนดี ไม่ได้มีแต่ส่วนเสียเนี่ยเพียงอย่างเดียวนะครับ ครูขอวนกลับมาเรื่องดาวพระศุกร์นะครับ ดาวศุกร์สถิตภพอริให้ผลดีอย่างไรนะฮะ ทีเนี้ยศุกร์สถิตภพอริเนี่ยแล้วต้องได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างเข้มแข็งด้วย วันนี้ครูก็ขออ่าอุปมายกตัวอย่าง เป็นศุกร์ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ซึ่งศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยก็คือดาวศุกร์ที่สถิต ราศีพฤษภและราศีตุล ว่าด้วยเรื่องความรักดาวศุกร์ สถิตภพอริเนี่ย ส่งผลอย่างไรนะ คือก็ต้องบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ย มักมีอุปสรรค นะในเรื่องของความรัก ไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบ มีปากเสียง มีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่เสมอนะครับ ก็คือในบริบทความหมายของคำว่าอรินะ ยิ่งพออรินะในตำแหน่งที่ ค่อนข้างเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยก็วิถีชีวิตที่ดำเนินมาเนี่ยก็จะต้องพบเจอกับ การแก้ปัญหาในเรื่องของความรักตลอดนะ เจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า คบคนนี้ก็เสียใจ คบคนนี้คนนี้ก็มีกิ๊กอ่ะก็คือมันมันจะมีสตอรี่ในเรื่องของความรัก ค่อนข้างเยอะนะครับ พบเจอความผิดหวังนะครับ เมื่อเจอความผิดหวังมากๆ เจ็บหัวใจมากๆ เสียใจมากๆเนี่ย มันก็ก่อเกิดเป็นมวลของ ความทุกข์นะครับ แต่ ธรรมดาของโลกเนี่ย ธรรมดาของจิตเนี่ย เมื่อเมื่อมันมันถือของหนักมากๆ มันทุกข์มากๆเนี่ย จิตเนี่ยจะหาที่คลายนะครับ ซึ่ง ก็จะแตกต่างกันออกไป บางคนเนี่ยก็เข้าหา วัดบ้าง บางคนเข้าหาหาสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ บางคนเข้าไป ศึกษาไปทบทวน ไปหา ทางออกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จนสุดท้ายแล้วเนี่ย เกิดการตกผลึกนะครับ เกิดปัญญา ปัญญาญาณ ปัญญาคือการไตร่ตรอง คือการพิจารณา ญาณเนี่ยคือการเห็นนะ เห็นความเป็นจริงบนโลกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความรักเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งจะทำให้ ให้เป็นผู้ที่เข้าใจในความรักจริงๆนะครับ ว่าความรักเนี่ยเกิดจาก ความเมตตานะ เมตตาความเข้าใจธรรมชาติซึ่งกันและกันเนี่ย พอผลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นผู้เข้าใจ พอเป็นเข้าใจปุ๊บ รักด้วยความเข้าใจเนี่ย ก็จะเป็นความรักที่มันบริสุทธิ์ อ่า และยังสามารถที่จะ เป็นที่ปรึกษานะครับ ในเรื่องความรักเนี่ยให้กับผู้อื่นได้อีกนะ โปรด โปรดผู้อื่นได้อีกนะครับ ซึ่ง อ่า ก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับนะ ก็จะเป็นปรมาจารย์ด้านความรักนะ ว่าด้วยเรื่องการแต่งกายดาวศุกร์สถิตภพอริส่งผลดีอย่างไร คือลักษณะของดาวศุกร์แท้เดิมเนี่ย ก็เป็นพลังงานแห่งการดึงดูดอยู่แล้ว พลังงานความเย้ายวน อ่า ดูมีอะไร ดูเซ็กซี่นะครับ เพราะฉะนั้นมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว พอสถิตภพอริเนี่ย อริก็คือการปรับปรุงการพัฒนาให้ให้ดียิ่งขึ้นไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะสนใจเรื่องของการแต่งตัวนะครับ มีรสนิยม พัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับ ไม่ยอมตกยุคตกสมัย ตรงไหนเนี่ยมีจุดบกพร่องก็จะพยายามแก้ไข นะครับ ปรับปรุงปรับปรุงแต่งเติมให้ตนเองเนี่ยดูดีอยู่เสมอนะครับ ถ้าครูเปรียบให้เห็นภาพเนี่ยก็ที่เป็นที่มาของคำกรว่าไก่งามเพราะขนนะคนงามเพราะแต่ง ถ้าจะมีการแต่งเติมนะครับ ให้ตัวเองเนี่ยดูดีนะครับ ดูดีดูมีอะไร มาข้อสุดท้ายของวันนี้ที่ครูหยิบยกตัวอย่างมานะครับ ก็ว่าด้วยศิลปะบนเตียง สิบแปดบวกหน่อยนะ สถิตภพอริเนี่ยส่งผลด้านดีอย่างไรนะครับ คือดาวทีเด็ดเนี่ยของสตรีเพศและบุรุษเพศเนี่ยคือครูพระศุกร์เลยนะ คือคือดาวศุกร์เนี่ยมีเสน่ห์เสน่หานุภาพสูงมากนะครับ และจะมีอานุภาพมากเมื่ออยู่บนเตียงนะครับ หรือ รับค่ำหมายถึงช่วงเย็นไป ช่วงเย็นเข้าสู่ภาคค่ำหรือบางครั้ง เปรียบดังตอนดับดับเทียนดับไฟ ก็จะยิ่ง มีกระแสพลังงานดึงดูด มีความเย้ายวน เร้าอารมณ์นะครับ กระตุ้นพลังงานเพศ และพอดาวศุกร์เนี่ยสถิตภพอรินะครับ ส่งผลเนี่ยให้เจ้าชะตาเนี่ยพยายามปรับปรุงแก้ไข เฝ้าสังเกตนะครับ ทำอย่างไรเนี่ยให้คู่นอนนะครับ ให้เกิดเกิดความพึงพอใจ รวมไปถึง เจ้าชะตาเนี่ยสามารถรับได้ทุกบทบาทนะ เป็นรับ ใช้ครูใช้คำไม่ถูกเลยนะ <laughs> อ่า เปรียบดังดังหนังนะ หนังดุดันได้นะ หนัง คลาสสิกนะหนัง อ่อนหวานก็คือได้ได้รับได้ทุกบทบาทนะ รับได้ทุกบทบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระศุกร์สถิตภพอริเนี่ยมีเสน่ห์รุนแรงแล้วก็เป็นที่ตรึงตราตรึงใจ นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เป็นประโยชน์กับนักศึกษา มิตรสหายที่ติดตามช่องโหรชี้เหตุ บทความนี้เป็นเพียงสิ่งที่ครูพบเจอ จากการพยากรณ์ดวงชะตาบุคคลได้พูดคุย ได้ถกถาม ได้เก็บสถิติ หากผิดพลาดประการใดครูต้องขออภัย ด้วยนะครับ ครูขอฝากให้นักศึกษาเรียนรู้และวิจัยเพิ่มเพื่อเป็นประโยชน์กับตน และเป็นประโยชน์กับผู้อื่นสืบไป สวัสดีครับ